ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger
ขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์ภาค2ตอนการรบครั้งสุดท้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะไป
ไหนกันน่ะ
<laughs> มา กล้าดียังไงมาขัดขวางแผนการทำลายโลกของพวกข้า รู้ทั้งรู้อยู่ว่าพวกข้ามีตัวประกัน
พวกเขายังเด็กอยู่นะ แกเอามาต่อรองอย่างเงี้ย มันไม่ใช่คนแล้ว
อ้าว รู้อีก
แกนี่ก็พูดแปลกนะ แล้วพวกข้าใช่คนที่ไหนเล่า
ใช่
นี่ไม่ต้องพูดมากเลย ข้าไม่สนใจเด็กบนโลกของพวกแกหรอก ในเมื่อพวกแกกล้าคิดขัดขวางข้าแล้ว งั้นลองดู เด็กอันเป็นที่รักของพวกแกโดนระเบิดตายสักคนสองคนจะเป็นยังไง
นี่ งงแงงงแงงน้องเน่งน้องแกจะอับกดเนี่ย
เป็นอย่างไร อ้าว คืออากันทำไม สวัสดีพวกเด็กๆทั้งหลาย <laughs> กำลังอยากจะเห็นพวกแกทั้งหมด ละลายอยู่พอดีเลยรู้ไหม อยากจะให้ละลายอย่างแรง
ได้เวลารับพลังสูงสุดของข้าแล้ว
ปล่อยตัวประกันได้แล้ว ไม่อย่างนั้นไอ้บ้านี่ตาย
โอ้ไอ้บ้าหรือ แหมเอาท่านวายุมาเป็นตัวประกันงั้นเหรอไร้ประโยชน์
เฮ้ยพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงไอ้ monster
โอ้ทั้งเฮ้ยทั้งไอ้ ไร้มารยาทคำสั่งนางพญาใครพลาดท่ากำจัดไปอย่างแรง
อย่านะ อย่า
โอ้
เรียบร้อย
งั้นแกมาตัวต่อตัวกับข้า แปลงร่างเฮ้ย
เจ้าแปลงร่างข้าไม่ต้องแปลงก็น่าเกลียดอยู่แล้ว
มาเลย
อันแน่ท้าเหรอได้เลยได้เลย
รีบปลดชนวนระเบิดออกให้หมดเด็กๆเร็วเข้าไม่ต้องกลัวนะเจ้าหนูพวกเรามาช่วยกันแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่มันใกล้เวลาระเบิดแล้วนี่เร็วๆกันหน่อยพวกเราเร็วเข้า
เป็นไงบ้างไอ้พวกโง่ รู้ว่าเป็นรอง ยังกล้ายื่นหน้ามาช่วยโลกอีกเหรอ
ลองฮึดสู้ดูสิ จะกดระเบิดทำลายเด็กเพิ่มไปเรื่อยๆมีเหลือเฟือกว่าน้องๆจะตายครบมา
นางพญารับพลังเต็มเปี่ยมแล้ว ทีนี้ โลกเจอกับพลังกระจายมวลสารแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะ เยอะ นี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
จ้านี่แน่ จ้า จ้าจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยจุก สับปะเกยจ้า ใช่โอ้โห เนี่ย โอ้ยจุก จุก โอ้ยจุก
ทีนี้เจอพลังที่ข้าคิดค้นมาใหม่ดูบ้าง เตรียมรับไป พลังสปอร์ตฮิโบราบอมเบอร์
โอ้ยโดนอย่างแรงโอ้ยมันเจ็บจริง
พวกผมถอดระเบิดเรียบร้อยแล้วครับพี่ ดีมาก ปลอดภัยแล้วครับด็อก
เด็กๆปลอดภัยแล้วเต็มที่เลยสปอร์ตเรนเจอร์
พวกแกน่ะทำลายแผนข้าซะจนได้
ไม่ต้องพูดมาก เตรียมตัวตายได้เลย ง่ายไปมั้ง
ใช่
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
พวกเราแปลงร่าง
สปอร์ต
สปอร์ต
เชฟ
Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger Sport Ranger เรารวมตัวสู้ตาย Sport Ranger
พลังแห่งความมุ่งมั่น Boxing Red
พลังสร้างสรรค์แห่งปัญญา Soccer Yellow พลังแห่งความฉับไว เทนนิส Green
พลังแห่งธาราพลิ้วไหว Swimming Blue พลังแห่งความอ่อนโยน ยิมนาสติก Pink
มันเลยนี่อ่ะเยอะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย จอยอย่าโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเนี่ย แล้วหุบไม่ได้ด้วย นี่ ปากอ้าแล้วหุบไม่ได้ด้วย
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย <laughs>
เฮ้ย สู้ทีไรก็ทำอะไรพวกข้าไม่ได้ ยังกล้าลองดีอีกเหรอ
ใช่
แต่ว่าคราวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเจ้าผู้บัญชาการสมองฟอเอาละพวกเรา ใช้ Stargate Judgmentation เดี๋ยวนี้เลย
ได้เลย
Stargate Judgmentation
โอ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสปอร์ตเรนเจอร์ นี่พวกแกคิดจะเล่นงานคนไม่มีทางสู้เหรอ
นั่นสิ เก่งจริงจะใช้อาวุธ มาสู้กันตัวต่อตัวดีกว่า แผนซ้ำๆแบบนี้ใช้ไม่ได้ผลหรอกไอ้พวก Star Hunter คิดจะทำลายโลกอย่างนั้นเหรอ ตายซะเถอะ พวกเราใช้พลัง Super Attack Ball
ได้เลย
เอาเลย
อ๋ออ๋อ
ซ็อกเกอร์ เทนนิส
ยิมนาสติก swimming
Boxing Attack Ball
ทีนี้ โลกถึงคราวแตกดับแน่
ถ้าสปอร์เรนเจอร์ยังอยู่ พวกแกน่ะอย่าหวังจะทำลายโลกได้เลย
ราคา ฆ่ามัน ฆ่าพวกมันให้หมด ข้าจะครองโลกแต่ผู้เดียว
เฮ้ย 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 เอาละพวกเรารีบไปจัดการกับนางพญาเถอะเร็ว
ไป
อ๋อ
พวกแกอีกแล้วเหรอทำลายแผนการข้านักใช่ไหมตายซะเถอะ เป็นยังไง คิดจะคุ้มครองโลกอย่างนั้นเหรอตาย
พวกเราใช้ Stargate กันเถอะ
ตกลง
Stargate Judgment Station มันไม่เป็นไรเลย
นี่นะ พลังแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
เอาไงดี พลังนางพญามันมากมายมหาศาลเหลือเกิน
ใช่
เอาอย่าง
พลังของเราทำอะไรมันไม่ได้เลยแม้แต่น้อยนะ
สิ
นั่นสิถึงปล่อยไว้อย่างนี้เราต้านไม่ไหวเสร็จมันแน่เลยเอาไงดีเรด
รอเดี๋ยวนะดร.ครับ พอจะหาจุดอ่อนนางพญาได้หรือเปล่าครับดร.
วิเคราะห์แบบไหนดีนะด็อกหนุมานตื่นเต้นจนประมวลผลไม่ทันแล้ว
คนเราเนี่ยยังมีจุดอ่อนจุดบอดอยู่ที่ตัว พวก Star Hunter มันก็ต้องมีบ้างนะ
เอาไงดีครับ
งั้น หนุมาน ใช้การวิเคราะห์ร่างกายนางพญาทีละจุดเลยดีกว่า
ได้เลยขอรับด็อก ระวังนะ อยู่ไหน นี่เก่งจริงอย่าหลบข้าสิสปอร์ตเรนเจอร์เก่งนักไม่ใช่เหรอ นี่แน่ นี่แน่ ได้แล้วขอรับได้แล้วขอรับ
ว่ามาเลยหนุมาน
จุดอ่อนของนางพญา อยู่ตรงเส้นประสาทเชื่อมส่วนหัวและส่วนตัวขอรับ
ใกล้สมองส่วนไฮโปทาลามัสเดิมของเจนนี่นี่เอง
ครับ
สปอร์ตเรนเจอร์เรารู้จุดอ่อนของมันแล้ว มา พวกเราแยกทีม อีกทีมหนึ่งล่ออีกทีมหนึ่งชน
ได้เลย
ได้เลยตกลง
ไป
ไป
เข้ามา
Spear Weapon
เข้ามาเลย
คิดจะทำลายโลกอย่างนั้นเหรอไม่มีทางซะละ
พวกแกคิดจะทำอะไรข้าไม่นะ ไม่มีทางหรอก ลงจากตัวข้าเดี๋ยวนี้นะ
นี่โง่เหรอตายซะ
ลงไป เฮ้ย
อย่าอยู่เลย ย่า เอาละพวกเรา ใช้ Stargate Judgmentation เดี๋ยวนี้เลย
ได้เลย
Stargate
Target Judgment
Judgmentation
Station
Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger Sport Ranger
ขอบคุณมากนะ
เรารวมตัวสู้ตาย Sport Ranger
ขอบคุณจริงๆ โอ้ เราชนะแล้วด็อก
ก็จะกลับมาแน่ ไอ้พวกขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์
ไม่ว่าพวกมันจะมาอีกสักกี่แม่ทัพก็ตาม พวกเราจะช่วยกันปกป้องโลกใบนี้เอง